จอแสดงผลที่เห็นระหว่างทำนะครับ ก็ part ด้านบนที่เป็นขาวๆเนี่ยก็คือเป็นตัวชั้นผิวนะครับ คนที่มีผิวสุขภาพดีเนี่ยชั้นผิวตัวคอลลาเจนตรงนี้จะค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็เห็นตัวนี้ไหมฮะ double line ที่เป็นเส้นขาวๆเนี่ยสองเส้น อันนี้คือชั้น SMAS หรือบริเวณที่เป็นผิวกล้ามเนื้อ อันนี้จะเป็น target ที่เราต้องการยิงเข้าไป ส่วนเส้นสีเขียวตรงนี้ที่เขียนว่า สี่จุดห้า อันนี้คือ ระดับพลังงานที่เขาจะลง เพราะฉะนั้นแปลว่าเขาจะลงถูกชั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นความแม่นของตัวพลังงานจะลงไปที่ชั้นที่เราต้องการ เพื่อให้เห็นผลที่มันชัดเจนและก็ดีนะครับ หลังทำก็เดือนหนึ่งก็จะเห็นเรื่องคุณภาพผิวที่ดูดูแน่นดูมีสุขภาพผิวที่ดีนะครับ หลังจากสามเดือนก็จะเห็นเริ่มเห็นเรื่องการยกกระชับแล้วนะครับ